สวัสดีครับ ทดสอบยานอวกาศพ่นยาครับรถเข็นพ่นยาครับมารุยาม่า ของพี่สุริยาครับ ตัวที่คุณพี่สุริยาบอกว่ามันไม่แรงให้ลูกชายหมอใจทำให้แรง มาทดสอบกัน ขอเติมน้ำก่อนครับ เติมน้ำได้สิบลิตร ทดสอบกันครับ ทดสอบด้วยการฉีด ขนาดหนึ่งคืบ เป็นก้านฉีดแฟรงเกนสไตน์นะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เราก็จะรู้ว่าก้านฉีดนี้มีที่มายังไงนะครับ ดึกดำบรรพ์มาก สตาร์ทเครื่องครับ วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้ขอไขตรงนี้ก่อนรู้สึกว่าจะไม่แน่น มาทดสอบกันครับ หลังจากที่ผมได้วางปั๊มใหม่นะครับ จากปั๊มพลาสติก เป็นปั๊มเจ็ดหกเจ็ด ดูซิว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้ ปั๊มผมได้ดึงประสิทธิภาพมันออกมาโดยไม่ได้ใส่หม้อลมนะครับ มาดูกัน สตาร์วอร์จะทำได้แค่ไหน ตอนนี้น้ำลดลงไป เหลือประมาณสี่ลิตรแล้วนะครับ การฉีดก้านนี้เป็นก้านฉีดแบบ เก่ามากสับปะรังเค ไม่สามารถทำให้มันฟุ้งได้นะครับมันฉีดได้แบบนี้อย่างเดียวนะครับเนื่องจากมันเป็นก้านเก่าคู่ตัวเรามานานนานแล้วนะครับดังนั้นฉีดให้ดูได้แบบนี้อย่างเดียว ไม่สามารถปรับให้มันฟุ้งได้ครับ น้ำจะหมดแล้วครับ เรียบร้อย น้ำหมด เครื่องก็จะเร่งขึ้นนะครับรอบสูงสุดเลยเพราะเราเร่งไว้นะครับแต่พอเราตบคันเร่งลงมาด้านล่างปั๊บเครื่องก็มาเดินเบาปกตินะครับเครื่องสมบูรณ์ปั๊มสมบูรณ์นะครับเราไม่ได้โมปั๊มครับ ยืนยันว่าเราไม่ได้โมนะครับเพียงแต่ว่าเรา ดึงประสิทธิภาพปั๊มออกมาให้มันทำงานได้สูงสุดเท่าที่มันเป็นนะครับเราไม่อุดโปโลด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามันแรงขนาดนี้ กับเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเพียงพอกันพอฟัดพอเหวี่ยงกันกับปั๊ม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หม้อลมเข้าไปให้มันเกะกะนะครับแบบนี้สวยแล้วคาดว่าน่าจะถูกใจพี่สุริยาครับ เอามาให้ชมครับกับงานแรก ของรถพ่นยา มารุยาม่าสตาร์วอร์อันนี้ตั้งชื่อเองนะครับสุดท้ายแล้ว cover มันก็ต้องเชิดขึ้นนะครับเหมือนมีสปอยเลอร์เลย <laughs> เพราะว่ามันโดนมิติของปั๊มตัวใหม่บังคับครับ อันนี้ก็เป็นการส่งงานได้แล้วเนาะขอบคุณพี่สุริยานะครับ เอฟ ซี ของเรานะครับเป็นสมาชิกของเราด้วยแหละ ก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจนะครับแล้วก็
ขับรถมาจากนครนายก
ก็มาทิ้งเครื่องไว้ให้เราตั้งนานนานนะครับกว่าเราจะได้ทำนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เข้ามาติชมเพจเครื่องมือเกษตรลูกชายหมอใจของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ